สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านหนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามาดูเจ้า Z เก้าร้อย นะครับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ รถคันนี้นะครับราคาซื้อสดจะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้สองบริษัทนะครับบริษัทแรกบริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับบริษัทที่สองบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับรถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้นะครับของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับมีกระจกปลายแฮนด์นะครับมี crash bar นะครับมีท่อนะครับแต่ไม่ได้ผ่าหม้อพักออกนะครับ มีครอบคาร์บอนนะครับ เดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับรหัสติดต่อรับเจ้าคันนี้นะครับรหัสสามสิบหกนะครับเอารถกับทางร้านเราไปนะครับเรารับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหกแปด bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ